ท่องอุบลไทยแลนด์ วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านยกซดและร้านหัวกะทิค่ะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้าน มีความมินิมอลมินิใจ และการตกแต่งสไตล์อีสานโมเดิร์นที่ลงตัว พนักงานก็น่ารักบริการดีเวอร์ บอกได้เลยว่าที่นี่คือสวรรค์ของคนรักเส้น ที่รวมสารพัดเมนูก๋วยเตี๋ยวเครื่องแน่นๆ น้ำซุปรสเด็ดทุกเมนู ทั้งต้มยำ น้ำตก น้ำใส มีหมด ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึง ก๋วยเตี๋ยวเรือ หมู เนื้อ หมูตุ๋น เนื้อเปื่อย หมูแดง หมูกรอบ ครบจบในที่เดียว อ่ะ คุณผู้ชมดูค่ะ ดูจากหน้าก็รู้แล้วนะคะว่าฟินขนาดไหน เครื่องดื่มก็เยอะ น้ำลำไยก็สดชื่น สดชื่น กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน เรามาต่อกันที่ร้านหัวกะทิ ที่เดียวกันกับร้านยกซดนะคะ และทางร้านเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงจนถึง ห้าทุ่มร้านขนมหวานที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใส ขนมหวานน้ำกะทิ ขนมหวานน้ำเชื่อม ของหวานน้ำลำไย ท็อปปิ้งมากกว่า สามสิบ อย่าง ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท และช่วงนี้มีมะยงชิดลอยแก้วด้วยนะ ใครที่ไม่อยากพลาดของอร่อย ของดีเมืองอุบล กดไลค์ กดแชร์แล้วไปตามกันเลย